สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวฟาร์มประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator 25 อยู่ในเกมนี้กันอีกแล้ว และตอนนี้คุณผู้ชมก็กำลังอยู่กับ Gameline Enterprise Channel YouTube ที่เกี่ยวกับเกมฟาร์ม แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมก็กะว่าจะทำเกมอื่นด้วยนะ แบบ ไม่อยากให้คนดูเบื่อไง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในช่องมีแต่เกมฟาร์มเนี่ย เกรงว่าอาจจะเบื่อกัน ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกำจัดวัชพืช นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการปลูกผัก มันก็จะมีวัชพืช แซมขึ้นมาด้วย หน้าที่ของเราคือเราจะต้องเอาพวกมันออกไป พวกแกไม่มีสิทธิ์อยู่ในฟาร์มของฉัน ไอ้พวกวัชพืช พวกแกไปให้ไกลๆนะครับ วิธีการกำจัดวัชพืชเนี่ย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือใช้อุปกรณ์ถางหญ้า อันนี้เป็นอุปกรณ์ ถางหญ้าของฝรั่งนะครับ หน้าตามันจะไม่เหมือน แถวบ้านเรา บ้านเรานี่ก็จะใช้จอบกัน บ้านเราใช้จอบ ใช้คลาด แต่ของฝรั่งนี่เขาจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะฮะ ซึ่ง มันจะอยู่ใน อยู่นี่ครับ อยู่ในคำว่า Weed weeder เนี่ยครับ อุปกรณ์ในการถางหญ้าจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ มีอยู่ประมาณ 5 เครื่อง แล้ว ต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ย เขาจะใช้ อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ย เขาจะบอกว่า ต้องการใช้รถแทรกเตอร์ที่มีเครื่องยนต์ ขนาดเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเครื่องนี้ เครื่องนี้เขาบอกว่าต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีเครื่องยนต์ 160 แรงม้า เทียบเท่าหรือสูงกว่า อย่างเครื่องนี้ ต้องการรถแทรกเตอร์ที่มีเครื่องยนต์ 450 แรงม้าเทียบเท่าหรือสูงกว่า ส่วนอันถัดมาก็จะเป็นน้ำหนัก จะเป็นน้ำหนักอุปกรณ์ อันต่อมาก็จะเป็นหน้ากว้าง ก็คือว่าอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีหน้าในการไถอ่ะ ความกว้างในการไถนะครับ อันนี้ 15 เมตร อันนี้ 12.4 เมตร อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยก็สามารถตกแต่งได้ด้วยนะฮะ อยู่ที่เราจะเลือกและ จัดสรรกัน อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ก็คือ มันจะเป็นต้นหญ้าขนาดเล็ก แล้วอย่าลืมซื้อที่ถ่วงน้ำหนักหน้ารถด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวล้อหน้ามันจะลอย เนี่ยครับ ให้ทุกคนดู ตอนนี้ในตัวเกมเขาก็จะบอกว่าฟาร์มของเราเนี่ยมีวัชพืชอยู่ นี่ครับสีเขียวๆเนี่ยครับ เห็นไหม นี่ ปกติเราอยู่หน้าปลูกผักใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของพืช ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับวัชพืช การใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับ เราต้องไถมันออกไป กดลงแล้วก็ไถไป เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ย วัชพืชที่เป็นสีเขียวๆของเราเนี่ยมันหายไปแล้ว มันจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือปุ๋ยนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย มันก็จะเป็นพื้นดินโล่งๆแบบนี้ นะครับ นี่เราก็ไถไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถแทรกเตอร์ที่เรานำมาใช้เนี่ย นอกจากเราจะดูเครื่องยนต์แล้ว เราต้องดูล้อด้วย ดูนะครับ เราต้องเปลี่ยนล้อด้วยนะครับ อย่าลืม ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ล้อพวกเนี้ย เข้าไปเหยียบในแปลงผัก เดี๋ยวผักของเราจะตาย เราต้องเปลี่ยนเป็นล้อขนาดเล็ก นี่อยู่นี่นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นล้อขนาดเล็ก ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาล้อใหญ่ๆ เข้าไปในแปลงผัก ผักเราตาย อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดลืมเนี่ย ผักตายไม่รู้ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปครับ วิธีที่2ก็คือการฉีดสเปรย์ หรือน้ำยากำจัดวัชพืช วิธีการกำจัดวัชพืชแบบนี้ วิธีการกำจัดวัชพืชแบบนี้จะเป็นการกำจัดวัชพืชที่ดีที่สุด เพราะว่า ไม่ว่าต้นหญ้าต้นเล็ก ไม่ว่าวัชพืชต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ย มันจะถูกกำจัดทิ้งหมด สังเกตไหมครับ ว่าวัชพืชเนี่ย มันยาวมาก มันสูงมาก มันสูง วัชพืชมันสูงมาก ถ้า <coughs> ขออภัยครับ ถ้าแถวบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า โอ้โห สูงนะครับเนี่ย แถวบ้านเราเขาเรียกว่าอะไร แถวบ้านเราเขาเรียกว่าอะไร ต้นหญ้ายาวๆแบบนี้ <laughs> ผมก็นะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้นหญ้าสูงๆแบบนี้เนี่ย อันนี้มันไม่สามารถถอนออกได้ อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถถางหญ้าได้เฉพาะต้นเล็กเท่านั้น ถางวัชพืชได้เฉพาะต้นเล็กเท่านั้น แต่ถ้าเป็นวัชพืชต้นที่สูงขนาดเนี้ยเราต้องฉีดน้ำยาอย่างเดียวครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ อุปกรณ์ในการพ่นยาอยู่นี่ครับ เราจะซื้อ เอาไปติดกับรถแทรกเตอร์ก็ได้ หรือเราจะซื้อเป็นคันแบบนี้ก็ได้ เนี่ยครับ เป็นรถพ่นยาสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้นะฮะ มีอยู่3คัน อันนี้เราต้องมีรถแทรกเตอร์ครับ รถแทรกเตอร์อยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ต่อพ่วงด้านหลัง ก็ อุปกรณ์การพ่นยาพวกนี้ก็สามารถพ่นปุ๋ยก็ได้ หรือว่าจะพ่นยากำจัดวัชพืชก็ได้ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็ความจุหน้ากว้าง น้ำหนัก แล้วก็ เราต้องซื้อน้ำยากำจัดวัชพืชด้วยเนี่ยครับ 2ถัง ถังไหนก็ได้เหมือนกัน มันเป็นยี่ห้อครับ ยี่ห้อ ชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อมาครับ หลังจากนั้นเราก็บรรจุใส่ถัง ด้วยการกดตัว R กรอบสีดำๆทางซ้ายจอเนี่ยครับ เขาจะบอกว่า เราต้องกดปุ่มไหน เพื่อใช้งานอุปกรณ์นั้นๆ <coughs> กรอบสีดำทางซ้ายจอเนี่ย เขาจะบอกว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไร เช่น ไว้รีโหลด เอาไว้กลาง เนี่ยครับ เนี่ย เอาไว้กลางแขน ตัว X ตัว V ตัว B ตัว O ตัว I ตัว U ตัว G ตัว H นะครับ ซึ่งปุ่มควบคุมรถแต่ละคัน ปุ่มควบคุมรถแต่ละประเภท ไม่เหมือนกัน บางทีน้องๆมาถามผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันเยอะจริงๆ อ่ะ เราพ่นยาบ่ได้หรือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค ไป เห็นไหมครับ ต้นหญ้าแห้ง เฉาตายหมดเลย ต้นหญ้าแห้งตายหมดนะครับ ดูครับ เป็นสีเทาๆ ฉีดไปครับ ฉีดให้หมด แปลงใหญ่แค่ไหน แปลงผักเราใหญ่แค่ไหนก็ฉีด ไปให้หมดฮะ อย่าให้เหลือ เห็นไหมครับ ถ้าเราฉีดวัชพืชปุ๊บ วัชพืชมันก็จะเป็นสีน้ำตาลก็คือมันจะแห้งตายของมันเอง อ๋อ นี่เห็นไหมครับ ต้นหญ้าของเราแห้งตายแล้วนะ ส่วน อันที่ยังไม่ได้ฉีดก็เขียวชอุ่มเชียวนี่ เอาละครับ วิธีการกำจัดวัชพืช วิธีที่3 วิธีสุดท้ายก็คือ ให้เรากด ESC เข้ามาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดปิดมันเลย <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาพ่นยา ไม่ต้องเสียเวลาถางหญ้า ไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ เราปิดมันเลยครับในการตั้งค่า <laughs> ดูครับต้นหญ้าหายหมดนะ <laughs> ดูครับนี่เห็นไหมต้นหญ้าหายหมด เอออยู่นี่อยู่นี่ ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะมีวัชพืชขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะมีวัชพืชขึ้นอยู่ แต่ในระบบเกมมันตัดทิ้งหมด เห็นไหม แต่ก็นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเราปิด เข้าไปตั้งค่าปิดระบบวัชพืชเนี่ย มันอาจจะทำให้ ไม่สมจริง บางคนอยากเล่นเกมปลูกผักแบบสมจริงก็นะครับ ก็ต้องมีการกำจัดวัชพืช มีเก็บก้อนหิน มีพรวนหน้าดิน มีการหว่านตอ มีการไถตอ มีการพรวน มีการปกคลุมว่าน มีการปกคลุมหน้าดิน อะไรพวกนี้แหละครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ ศัพท์ทางการเกษตร เพราะว่า ก่อนนะ อย่า ผมเองก็บางทีก็อาจจะมีหลุดๆบ้างนะ พูดผิดพูดถูกก็นะครับเนี่ยวิธีการกำจัดวัชพืชก็มีอยู่3แบบเนี่ยแบบนี้แหละครับ เราจะมาทวนกันอีกเล็กน้อยเพื่อความชัวร์วิธีที่1คือการใช้ <coughs> ผมขอเรียกว่าที่ไถวัชพืชแล้วกันผมขอเรียกแบบง่ายๆนะครับที่ถางวัชพืช อันนี้คือวิธีที่1วิธีที่2ก็คือวิธีการพ่นยากำจัดวัชพืช ส่วนวิธีที่3ก็คือเข้าไปตั้งค่าในตัวเกมแล้วปิดระบบต้นหญ้าทิ้งไป นะครับ เอาละ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมถูกใจ แล้วก็ถ้าหากต้องการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ผมจะค่อยๆทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลงคลิปสัปดาห์หนึ่ง 2-3 คลิป หรือ สัปดาห์ละคลิป ยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เราก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ